สวัสดีค่ะ พบกับช่องณัฐฐาบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐฐาจะแวะมาทำคลิปอัปเดตนะคะ ตอบคำถามที่ได้รับเป็นอันดับหนึ่งของช่องเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เข้ามาทาง Facebook หรือว่า ไอ จี ของณัฐฐานะคะ นั่นก็คือคำถามที่ถามพี่ณัฐฐาว่าทำ HIFU ที่ไหนดีคะ ถ้าใครติดตามช่องณัฐฐามาตั้งแต่แบบเปิดช่องมาใหม่ๆณัฐฐาเคยทำคลิปบอกหลายครั้งแล้วเนาะว่าณัฐฐาเนี่ยชอบไป HIFU อยู่ที่ที่หนึ่งนะคะ และณัฐฐาก็ทำคลิปนั้นอ่ะต่อเนื่องกันมาสองปีแล้วณัฐฐาก็ยังคงไปที่เดิมนะคะ นั่นก็คือโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะคะ และปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่โรงพยาบาลอ่ะเขาไม่ได้เชิญณัฐฐาไปทำนะคะ แต่ว่าณัฐฐาเนี่ยขอไปทำเองค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ณัฐฐาเนี่ยแบบเข้าออกคลินิกต่างๆนะในการทำหน้าเองทำให้ณัฐฐาเรียนรู้แล้วว่าเครื่อง Ultraformer สาม ของที่จุฬารัตน์เก้าเนี่ยนะคะ ประกอบกับฝีมือของคุณหมอทำให้ณัฐฐาเนี่ยแบบเชื่อใจสุดๆไปเลย แล้วก็ทำหน้าเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลย บางครั้งอ่ะเราแบบไปทำปีละครั้งนะคะ หน้าเราก็ยังแบบกระชับได้นานเลยนะคะกว่าเราจะกลับไปทำใหม่เนี่ยก็แบบอีกหนึ่งปีเลย มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ณัฐฐาเนี่ยแบบคิดถึงที่นี่นี่เรียกได้เลยนะคะ ว่าแบบเป็นที่ที่ณัฐฐาแบบฝากหน้าไว้กับที่นี่เลยนะคะ ก็ครั้งเนี้ยที่ณัฐฐาแบบกลับไปทำหน้ากับคุณหมอนะ จริงๆแล้วหน้าของณัฐฐาเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้หย่อนคอยอะไรนะคะ เพียงแต่ณัฐฐารู้สึกว่าแก้มช่วงเนี้ยของณัฐฐาเนี่ยมันแบบมันแบบห้อยลงมานิดเดียวนะคะ คือเวลาถ่ายรูปแล้วแบบมันแบบสัดส่วนมันจะไม่เป๊ะแบบกระชับประมาณนี้ ก็เลยแบบให้คุณหมอช่วยแบบยิงให้แบบกระชับขึ้นไปหน่อยให้มันเข้ารูป คือเป็นที่ที่แบบมาทำต่อเนื่องสามครั้ง คือจริงๆรอบนี้ที่มาหน้าแบบจริงๆยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะแต่ด้วยความที่แบบพอดีหนูแบบถ่ายวิดีโออะค่ะคุณหมอแล้วแบบ
อืม ได้ครับผม
เห็นภาพเนาะว่าแบบหน้าตัวเองมันแบบ หย่อนคอย มีความหย่อนคอย
อืม
ตรงกล้ามเนื้อมัดนี้แม้หน้ามันจะดูเล็กกระชับนะ แต่แบบ
ได้
หนูมีความรู้สึกว่ามันไม่ฟูไม่ลิฟ
อืมโอเคนะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนจาก aging ด้วยเนาะความหายของ fat ก็บริเวณใต้โหนกนะครับเนาะที่
อืม อืม
fat เนี่ยมีความทรุดลงไปตามอายุนะซึ่งตัวเนี้ยตัวที่เราจะใช้เนี่ยก็คือตัว HIFU นะตัวเดิมเนาะตัว Ultraformer ซึ่งเราก็จะใช้ทั้งสามหัวเลยก็จะช่วยก็ให้ผิวมีความกระชับได้มากที่สุดที่สามารถที่จะดึง support ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะเห็นว่าเออเราก็จะมีปัญหาเรื่องการทรุดตัวของกระดูกด้วยนะซึ่งซึ่งเป็นตามตามวัยอยู่แล้วนะโอ้ยนี่คุณณฐานี่ก็คิดว่าสามสิบต้นๆนะจริงๆ
อืมให้มัน อยู่ดี อืม ตามวัย อืม สามสิบแปดแล้ว
เออมันมีความทรุดของกระดูกได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเลย
อ๋อทีนี้หนูมีเหนียงนะคุณหมอแบบมีมีนิดนึงเนี่ย
อ๋อ โอเคน้อยมากๆนะครับ
น้อยมาก
<laughs> แล้วก็โอเคก็สามารถที่จะยิงเนาะวันนี้เราก็จะใช้ใช้หัวตัว
อืม
HIFU นะยิงกระชับไปด้วย
ค่ะ เราแล้วแบบคอเวลาคอย่นย่นพวกเนี้ยมันมันยิงได้ไหมคะ
ครับ ยิงได้ครับโดยปกติเราเก็บเนี่ยข้างคอเนี่ยยิงกันไหมเก็บเก็บเก็บขึ้นมา
ได้แต่ข้างคอตรงตรงนี้ไม่ได้
ใช่ตรงตรงนี้เราไม่ได้ตรงนี้มีเทเคียมีตัวหลอดลมอะไรต่างๆเนาะเราไม่มียิงตรงกลางนะครับเรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็จะยิงได้แค่ตรงนี้
ใช่เราจะยิงตรงบริเวณเนี้ยตรงรอยข้างคอ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องทา skincare เอา
ใช่นะ
แล้วเดี๋ยวหนังตรงนี้ก็ช่วยเราแล้ว
ใช่นะตรงนี้ก็จะดึงขึ้นมาตรงกลางนี้เราไม่ยิงนะมันบริเวณตรงหลอดลม
อ๋อ อ๋อโอเคก็ใช้เครื่อง
นะลงไป
Ultraformer สาม เหมือนเดิมตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันใหม่กว่านี้ไหมคะ
ครับผมใช่เหมือนเดิม ตอนนี้ยังยังไม่มีนะคือเขาใช่ก็ยังล่าสุดอยู่ถือว่าเป็นตัว
สามก็คือยังล่าสุดอยู่
HIFU ที่ได้รับการทำวิจัยในโรงเรียนแพทย์ด้วยนะในหลายๆ
อ๋อ
paper อะไรเงี้ยเขา
และที่นี่คือพิเศษคือทำไมยังไม่จำกัดช็อตเหมือนเดิม
เออใช่ที่นี่ก็ก็เป็นโปรโมชั่นเขานะก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ
รู้ไหมว่าแบบผู้ติดตามมาถามหาไอ้
เนาะ
Ultraformer สามนี่แบบไม่จำกัดช็อตเขาบอกว่าหาไม่ได้กันเลย
อ๋อไม่ได้เลยนะ
แต่ที่นี่ยังมีอยู่
ครับที่นี่
ต้องรีบมาทำคือยิงจนกว่าจะแบบลูกค้า
ใช่ ใช่ยิงปกติจริงๆเราก็จะมีการประเมินผิวไปด้วยนะว่าไอ้ความร้อนมันได้หรือยังอะไรเงี้ย
ลูก อืม ไหวไหมได้แค่ไหน
ไหวไหมนะครับเนาะแต่เรียกว่าก็คุ้มค่าแน่นอนนะแล้วก็
นั่งรถมานี่คุ้มแน่นอน เพราะมาทำทีไรอ่ะอยู่ได้นานที่สุดเลยตั้งแต่แบบไปตะเวนทำที่อื่น จริงๆแล้วคุณหมอแบบจบปริญญาตรีทางด้าน
ปริญญาโท ปริญญาตรีแพทยศาสตร์และปริญญาโทผิวหนังจริงๆปริญญาโทผิวหนังเราก็เรียนเรื่องทั้งตัวโรคด้วยแล้วก็เรื่องความงามด้วย
อ๋อทำผิวหนังโดยตรงก็คือสามารถแบบปรับค่าพลังงานได้อย่างแม่นยำนอกจากจะไม่จำกัดช็อตแล้วยังแบบได้คุณหมอที่น่าเชื่อถือมากๆด้วยนะคะตอนนี้
อ่า ใช่ ก็ อ่า โอเคขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ HIFU กัน
ตอนนี้คุณหมอก็เริ่มทำที่หัว สี่จุดห้า ก่อนนะคะ เป็นหัวที่มีความลึกที่สุด ซึ่งจะยิงลึกลงไปถึงชั้น SMAS เลยค่ะ และก็เป็นหัวที่สองนะคะ ยิงบริเวณเดิมแต่เป็นหัวที่ความลึกระดับ สามจุดศูนย์ คือชั้นที่ตื้นขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะกระชับผิวด้านบนเนี่ยให้มากยิ่งขึ้น
นะครับเนาะ
และคุณหมอก็ช่วยยิงบริเวณข้างลำคอให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้คอเนี่ยกระชับนะคะ
ขึ้นนะคะ
และหัวที่สามค่ะ หัวนี้จะมีความลึกที่ตื้นที่สุดนะคะ ใช้สำหรับยิงบริเวณรอบดวงตาใกล้ดวงตานะคะ และใช้ยิงบริเวณหน้าผากด้วยค่ะ เสร็จแล้ว หกร้อยช็อตแน่
อ่าโอเค ระหว่างยิงเนี่ยเราก็จะมีการดูความร้อนบนผิวไปด้วยนะครับเนาะซึ่งอันนี้ขนาดหกร้อยก็เริ่มพอดีแล้วนะครับเนาะ
อ๋อ รวมช็อต
ก็ตอนนี้ก็แบบทำหน้ากับทางโรงพยาบาลมาประมาณสองเดือนแล้ว ก็นานพอสมควรเนาะกว่าเราจะมาทำคลิปรีวิวให้ เพราะว่า HIFU เนี่ยจริงๆอ่ะทำเสร็จก็จะเห็นผลทันทีนะ แล้วก็ผ่านประมาณสองสัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่จะเห็นผลดีที่สุดก็คือช่วงแบบสองเดือน ซึ่งเป็นณเวลาที่อัดคลิปอยู่นี่เองนะคะ ก็คุณหมอก็แก้ไขจุดบกพร่องให้หน้าของณัฐาเนี่ยแบบ เรียวกระชับแบบที่ณัฐาต้องการเนาะ แล้วก็แบบเหนียงเหนิงอะไรเนี่ยก็คือเก็บให้หมด ซึ่งเหนียงเนี่ยออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่หายนะคะ คือต่อให้เราคุมอาหารเนี่ยเหนียงก็ยังอยู่ คือมันอาจจะเล็กลงแต่ว่าบางครั้งเราแบบทาครีมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เลเซอร์ในการยิงกระชับเหนียงตรงนี้ด้วยนะคะ เหนียงนะคะ แบบไม่ใช่คอ เพราะว่าคอตรงนี้หลอดลมตรงนี้คือยิงไม่ได้นะ เราก็ต้องแบบทาครีมช่วย ด้านข้างๆเนี่ยอาจจะ ใช้แบบ HIFU ช่วยได้บ้างนะคะณัฐาก็จะสรุปให้ทุกคนฟังเลยนะคะ ว่าทำไมณัฐาถึงกลับไปทำหน้าที่เดิมซ้ำๆถึง สาม ปีนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือเครื่องนะคะเป็นรุ่น Ultraformer สาม ที่รู้สึกว่าเห็นผลกับหน้าเราที่สุดแล้วนะคะ นวัตกรรมตัวนี้ก็ยังคงเป็นแบบนวัตกรรมที่ยังใหม่อยู่นะปัจจุบันนะ ก็ยังไม่มี Ultraformer สี่ หรืออะไรมาให้ได้ยิน หรือว่ามีอะไรที่ล้ำกว่านี้ หรืออาจจะมีแต่ณัฐารู้สึกว่า Ultraformer สาม พวกเนี้ยแบบเอฟเฟกต์กับหน้าเราดีที่สุดแล้วนะคะ ข้อที่สองก็คือความน่าเชื่อถือค่ะ ที่เนี่ยก็จะเป็นความน่าเชื่อถือระดับโรงพยาบาลเลยนะคะ บางคนได้ยินคำว่าโรงพยาบาลอาจจะกลัวว่าแบบเออเราจะไปปะปนกับผู้ป่วยที่แบบไม่สบายแล้วมาหาหมอหรือเปล่าที่เนี่ยนะคะ เขาจะแยกโซนระหว่างตึกที่แบบรักษาทั่วไปกับตึกเวชศาสตร์ศูนย์ชะลอวัยของเขานะ คือเราไปทำหน้าที่ตึกตึกนี้ ซึ่งแยกออกมาจากโรงพยาบาลเลยนะ ส่วนข้อสามก็คือฝีมือคุณหมอค่ะ คุณหมอเขาก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันออกไป บางที่อาจจะไม่ได้ยิงด้วยคุณหมอ แต่ว่าแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญยิงนะคะ แต่ที่นี่ก็จะเป็นคุณหมอเฉพาะทางโรคทางด้านผิวหนังเลยนะคะ อย่างคุณหมอที่ณัฐายิงประจำก็ชอบมีคนถามมาในคลิป ซึ่งบางครั้งอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมอจะประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ไปตลอดหรือเปล่าเนาะ แต่นี่ก็ยังทำคุณหมอท่านเดิมนะคะ ก็คือคุณหมอโกเมศอยู่นะคะ เพราะคุณหมอยังอยู่ที่โรงพยาบาล รู้สึกว่าจะเข้าใจสัดส่วนหน้าของเราดีนะคะ ยิงแล้วแบบ หน้าของเราเนี่ยแบบกระชับนานเลยนะคะ ข้อสี่นะคะเขามีถึงสามหัวด้วยกันเนาะ คือแต่ละที่เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเวลายิง HIFU อ่ะเขาอาจจะมีแค่หัวเดียวนะนะคะ เคยเจอก็แบบยิงได้แค่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งความลึกของบริเวณตรงเนี้ยก็จะมีสองระดับนะคะ ว่าจะลึกเข้าไปในยังข้างในชั้นแบบ SMAS ที่ลึกข้างในสุดแบบจะไปกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวอ่ะ หัวต่อมาก็จะเป็นหัวที่ชั้นตื้นขึ้นมาหน่อยแบบกระตุ้นผิวชั้นบนนะคะ ให้แบบเกิดการทำงานให้มันแบบอ่อนวัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหัวที่สามคือยิงบริเวณที่ sensitive เช่นหน้าผากแล้วก็แบบใกล้ๆดวงตานั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณคออะไรอย่างนี้นะคะ อย่างที่ห้านะคะ ที่หาที่ไหนแบบแทบไม่ได้เลยในสภาวะเศรษฐกิจอันแบบนี้นะคะ ก็คือที่นี่เขาแบบยังมีโปรไม่จำกัดช็อตเหมือนเดิมค่ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้ข้าวของแพงขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ HIFU เนี่ยเขาก็มีทำโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย แต่เราอ่ะจะต้องสังเกตดีๆนะว่าเขาให้แบบจำนวนกี่ช็อตแล้วก็ให้กี่หัวนะคะ แล้วก็ยิงโดยใครนะคะ ก็ที่เนี่ยมีครบห้าอย่างนี้ที่ณัฐาแบบยังไม่ค่อยเจอข้างนอกทำให้ณัฐากลับไปยิงที่ซ้ำๆ ส่วนโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเนี่ยนะคะ ก็อาจจะอยู่ไกลนิดนึงสำหรับณัฐาเนี่ยจริงๆก็ไกลมากแหละ บ้านณัฐาอยู่แถวบางหว่านะ รถไฟฟ้าบางหว่า แต่ณัฐาไปทำหน้าที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าซึ่งอยู่ตรงนู่นเลยนะคะ ใกล้ๆแอร์พอร์ต ถนนกิ่งแก้วอะไรโซนๆนั้นเลย เหตุผลที่ยอมไปทำไกลขนาดนั้นน่ะก็ด้วยห้าข้อนี้นั่นเองนะคะ และมีเรื่องนึงที่แอบอยากจะบอกก็คือที่เนี่ยเป็น ที่ลับที่ณฐาแบบฝากหน้าไว้เลยนะคะ แบบถ้าไม่รักกันจริงอ่ะแล้วก็ไม่ได้ติดตามณฐาเนี่ยก็จะไม่บอกที่นี่เลยนะคะ ส่วนใครที่แบบไม่สะดวกต่อการเดินทางจริงๆนะ ลองเฟ้นหา ห้า ข้อที่ณฐาเลือกโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าดูว่าที่ไหนมีบ้างนะ ถ้าหาไม่ได้ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปทำที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าดีกว่านะคะณฐาทำที่เนี่ยมาสามปีแล้ว ถ้าปีหน้าปีที่สี่โรงพยาบาลยังเมตตาให้ณฐากลับไปทำอยู่ณฐาก็จะยินดีฝากหน้าไว้ที่นี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนที่ถามว่าพอทำหน้าเราต้องทาสกินแคร์หรือเปล่านะพี่ณฐาพูดเลยนะว่ายังไงก็ต้องทาสกินแคร์ทุกวันนะคะ เพราะว่าหน้าเราอ่ะยิงเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะ ส่วนหน้าเราเนี่ย จะมีปัญญาในการที่จะฟื้นฟูตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอ่ะช่วยเหลือเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการพักผ่อน ถ้าเราแบบกินนอนพักผ่อนไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราก็แบบบำรุงจากภายนอกก็ยังดีนะคะ ก็คือโดยการทาสกินแคร์ส่วนพี่ณฐาเนี่ยคือทำทุกทางที่แบบจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยแบบอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นเนาะแบบเป็นผู้หญิงเนี่ยตื่นมาถ้าเราแบบได้ส่องกระจกแล้วมองหน้าตัวเองว่าเออหน้าเรายังสดใสอยู่ มันก็จะเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งเนาะส่วนคนที่ไม่เคยทำหน้าเลยจะเริ่มต้นจาก HIFU โบท็อกฟิลเลอร์อะไรต่างๆนานานะคะพี่ณฐาแนะนำให้ทุกคนเริ่มจากการ HIFU ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่า HIFU อ่ะก็คือทำรวมๆทั้งหน้าอย่างที่คลิปที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอหน้าเราถูกยิงเลเซอร์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะร่างกายเราสร้างได้แค่ไหน เราค่อยมาดูว่าหน้าเรายังขาดอะไร หลังจากนั้นเราเราค่อยเติม เช่น เรายิง HIFU ทั่วหน้าเราเนาะหน้าพี่ณฐากระชับได้เท่านี้ แต่ว่าตีนการิ้วรอยพวกเนี้ย HIFU อาจจะแบบไม่ได้ช่วย ดังนั้นน่ะหลังจากเรา HIFU ได้แค่ไหน เราจึงเติมด้วยโบท็อกซ์สุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีข้าวของก็แพงมากขึ้น ตอนนี้โรงพยาบาลเขายังปล่อยโปรไม่จำกัดช็อตอยู่ ซึ่งมันก็หายากมากในยุคนี้นะคะณฐาแนะนำว่าให้รีบไปทำซะนะคะ ก่อนที่โรงพยาบาลนะเขาอาจจะแบบยกเลิกการจำกัดช็อตแล้วอาจจะแบบจำกัด สามร้อยช็อต ห้าร้อยช็อต หรือ หกร้อยช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำกัดช็อตเมื่อไหร่นะคะณฐาอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เงินแบบอย่างคุ้มค่าแบบเงินที่เราเสียไปอ่ะแล้วเราหน้าเราก็คือได้ดีที่สุด ส่วนในคลิปของณฐาเนี่ยที่ยิงมาได้หกร้อยช็อตอ่ะมันเนื่องจากว่าแบบณฐาอาจจะยิงทำ HIFU บ่อยหรืออะไรแบบเนี้ยทำให้ณฐาเนี่ยทนต่อความเจ็บของเครื่องได้นะคะ คุณหมอเขาก็เลยยิงให้เยอะหน่อย บางคนอ่ะไปทำอาจจะได้แบบ สี่ร้อยหรือห้าร้อยช็อตแล้วแต่หน้านะ บางคนอาจจะแบบหน้าแดงแล้วอาจจะแบบยิงไม่ไหวแล้ว แต่เราเนี่ยแบบ หน้าค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่าณฐายิงต่อเนื่องมาหลายปีนะ ก่อนที่จะมาเจอโรงพยาบาลเนี้ยณฐาก็ยิงที่อื่นมาตลอด ก็ขึ้นอยู่กับว่าหน้าของเราเนี่ยไหวกี่ช็อต คุณหมอเขาก็จะประเมินแบบหน้างานอีกทีนึงว่ายิงได้กี่ช็อต อย่าเพิ่งไปน้อยใจคุณหมอนะว่าแบบบางคนไปแล้วแบบยิงไม่เท่าณฐา ก็ก็ต้องแล้วแต่แบบวิจารณญาณของคุณหมอในวันที่ทำวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของณฐาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆเดี๋ยวณฐาก็จะแบบมาอัปเดตอะไรให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้ณฐาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย